ทำไมสภาพอากาศแปรปรวน เดือนนี้อากาศไม่ควรจะเป็นแบบนี้นี่ แปลกใจจริงๆว่าคืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น
คุณไม่อยากให้คอนเสิร์ตผมประสบความสำเร็จไง คุณอยากให้ผมล้มเหลวต่อหน้าศิลปินอื่นไงเล่า คุณทนเห็นใครได้ดีไม่ได้ คุณอิจฉาความสุขคนอื่น แล้วที่คุณทำเมื่อคืน ก็เพื่อให้ผมตายใจไง ว่าคุณน่ะไม่มีแผนสกปรก แต่ผมผิดพลาดซะแล้ว ผมลืมไปว่าการทำดีของคนอย่างคุณเนี่ย มันเป็นแค่การทำดีหวังผลตอบแทน
ฉันยอมเป็นสาเหตุที่เขาอารมณ์เสีย ดีกว่าเป็นสาเหตุที่เขาล้มเหลว ฉันจะไม่ยอมรับความผิดในสิ่งที่ฉันไม่ได้ก่อ วันนี้ความมั่นใจจะอยู่เคียงข้างคุณ อืม
ทุกคนไปหมดแล้วเหรอ
เออใช่
ทีนี้ก็เหลืออีกอย่างที่ต้องทำนะ คือทำให้ที่นี่มืดลงอีกนิดนึง เพราะอย่างนั้นเราถึงต้องดับไฟยังไงล่ะ
ดับไฟทำไม เล่นเกมซ่อนหากันอย่างนั้นเหรอ
เงียบไปเลย เราไม่ได้มาเล่นเกมซ่อนหากัน แต่ถ้าเธออยากให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของยายบ้านนั่นในบ้านหลังนี้ก็ทำตามที่ฉันพูด อย่าใช้สมองตัวเองมากนักเลยนะ
อืม ได้เลย ฉันจะปิดไฟเอง แต่บอกฉันหน่อยเถอะว่าทำไมต้องดับไฟด้วยล่ะ ไม่อย่างนั้นฉันต้องสงสัยไปตลอดแน่เลยว่าต้องดับไฟอ่ะ
อย่าทรมานตัวเองเลย ฉันจะบอกให้ เราจะทำ เอ็ม เอ็ม เอส ยายนั่นกับซูริถ้าไฟยังเปิดอยู่
อืม
เราก็จะเห็นหน้าของพวกเขา ทุกคนก็จะรู้ว่าที่จริงแล้วพวกเขาทำอะไรกันอยู่ เราต้องทำให้ทุกคนคิดไปว่าทั้งคู่กำลังมีความสุขในการทำสิ่งผิดร่วมกันยังไงล่ะ
โอ้ ไอเดียดี
เพราะอย่างนี้เราถึงต้องดับไฟไง
<chuckles>
เธอไปดูซิว่ายายนั่นทำอะไรอยู่ ต้องไม่ให้มันรู้ตัวนะ ต้องไม่ให้มันรู้ว่าเรากำลังจัดฉาก โอเคไหม ระหว่างนี้
อืม
ฉันจะเตรียมจัดฉากให้พร้อม แล้วรีบมาบอกฉันด้วยล่ะ ไปซะ
อ๋อได้เลย เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เพราะถ้าเธอรู้เราต่างหากที่จะถูกเธอทำ เอ็ม เอ็ม เอส น่ะ
ไปเลย
ไปแล้ว
ฉันจะแอบถ่ายตรงไหนดีนะ เอาที่เห็นยายนั่นกับชูรักของมันได้ทันเวลาพอดี มันต้องเป็นภาพที่เด็ดมากแน่ๆ
อาเลีย อาเลีย
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเรามีปัญหาแล้วมันหายไป
มันไหน
ปราเกียร์ไม่อยู่ในห้อง
What? เช็คให้ชัวร์ก่อน มันจะหายไปไหนได้ยังไงกันล่ะฮะ
ฉันหาทุกห้องแล้ว คอหานฉันก็ยังเข้าไปยกดูเลย แต่ก็ไม่เจอเธอเลยสักที่แล้ว เราจะทำยังไงดี
โอ้พระเจ้าพี่สะใภ้มิตาลิ ฉันให้งานง่ายๆแค่จับตาดูนางนั่น แต่เธอก็ยังทำผิดพลาดได้อย่างนั้นน่ะเหรอ ที่ยังหาตัวมันไม่เจอแผนเราต้องล่มแน่ ไอ้สุริตมันกำลังจะมา เธอมันน่านะ แล้วนั่นใครอีกล่ะ
อาจจะเป็นปราเกียร์
ก็ออกไปดูสิ
โอ้จ้ะ อืม อืม อาเลีย ไม่ไม่ใช่หนังนั่นแต่ว่าเป็นซูริตต่างหากเอาไงต่ออะ เอาไงดี
สุริตมาแล้วเหรอ แต่นางนั่นไปไหนก็ไม่รู้ แผนก็กำลังจะล่ม พี่ชายไม่ให้มันไปดูคอนเสิร์ตแล้วมันจะไปไหนได้เหรอ ฉันเลยงงไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วเราจะเอายังไงอะ
เธอเนี่ยหุบปากไปเลย
เข้ามาก่อนสิ บันตี้บับบี้
ฮะ หืม
เขา เขาคือครูสอนพิเศษของลูกจ้ะ
อ๋อ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครูสิลูก
นมัสเตฮะ
นมัสเต
สุริตจ๊ะอยากสอนอะไรก่อนก็สอนเลยอย่าห่วงไม่มีใครอยู่บ้าน แล้วฉันบอกเธอหรือยังว่าวันนี้อาบีมีคอนเสิร์ตใหญ่ทุกคนน่ะเขาไปที่นั่นกันหมดฉันก็ด้วยแต่ว่าฉันรอให้เธอมาก่อนไงล่ะ
ถ้าเกิดว่าผมสอนเสร็จแล้วแล้วคุณยังไม่กลับมาล่ะ
ไม่เป็นไรนี่สอนเสร็จก็กลับได้เลย มีคนรับใช้อยู่ลูกๆฉันรู้ดี <laughs> อย่าดื้อกับครูล่ะลูกถ้าแม่มารู้ที่หลังแม่จะตีนะ <laughs> สุริตจ๊ะมีอะไรก็เรียกคนรับใช้ได้นะพวกเขายินดีรับใช้ฉันไปก่อนจ้ะ ไปละนะ อาเลียเขาอยู่เป็นที่แล้วตอนนี้เราจะยังไงกับปราเกียดี
ฉันโทรหามันสองรอบแล้วแต่มันไม่รับสายเลยนี่สิ